สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรดนะครับ ประจำวันที่ สี่ นะครับ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เป็นตอนพิเศษแล้วกันนะครับ คิดว่าเป็น อี พี สามจุดหนึ่ง แล้วกันนะครับ เพราะวันนี้เรามาจะจะมาซูมคลื่นย่อยของอ่าคลื่น correction เพื่อที่จะไปจบคลื่น สี่ ตรงนี้นะครับผม อ่า คลื่นย่อยตรงนี้มันขึ้นมาใน wave แรกไล่เรียงกันนิดนึงนะครับ ขึ้นมาเป็น ห้า คลื่นนะครับ เราจะมามอนิเตอร์กันจุดนี้นะครับผมคือจุด correction ของอชุดเชื่อมของ ซิกแซก นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือจุดนี้นะครับคลื่น B เนี่ยที่เราคาดการณ์ว่ามันจะเป็นเนี่ยคือมัน retest ขึ้นมาที่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ retest ขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ A นะครับผม นั่นหมายความว่า B เนี่ยมันเป็นอยู่ในกลุ่มของ Strong B นะครับ อยู่ในกลุ่มของ Strong B ที่เรียกกันว่า Irregular Flat นะครับ Irregular Flat ก็คือ อ่า B มันจะ retest ขึ้นมาสูงกว่า A นะครับ แล้วทีนี้เป้าหมายของ C มันอยู่ตรงไหนนะครับ เป้าหมายของ C มันอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ หนึ่งร้อยเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ wave B ก็ฮะก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ห้าพันแปดร้อย เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งร้อยเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ wave B ถึง ถึงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ wave A โทษทีนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ wave A อยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือ wave A นะครับผม นี่คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ wave A นะครับ แล้วดึงขึ้นมานะครับ มาเริ่มต้นที่ wave B ตรงตรงปลายขึ้น wave B นะครับ ก็คือตรงเนี้ยนะครับ คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ A นะครับเนี่ย ก็คือตรงเนี้ยนะครับ จาก wave B ลงมาเนี่ยนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ wave A แล้วก็ลงมาอีก หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เนี่ยก็คือ ก็ตีไป ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะก็คือจุด ต่ำสุดที่ wave C ควรจะเป็นนะครับ คือเริ่มต้นจาก หนึ่งร้อยเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ B นะครับ มาจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ wave A นะครับ โอเค เรารู้แล้วว่าอ้าว กล่องผมหาย เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวใส่กล่องให้ใหม่ ตรงนี้นะครับผม โอเค เรารู้แล้วว่า wave A มันเอ่อ wave C มันควรจะลงมาถึงจุดไหนนะครับผม แล้วทีนี้ เราจะวางแผนการเทรดยังไงนะครับ คือ ในกรณีนี้นะครับ ผมก็ยังยืนยันว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่นะครับในแผนการป้องกันนะครับ คือความเป็นไปได้นะครับว่าไอ้ตรงเนี้ย นะครับไอ้ไอ้ wave ที่เราเรียกว่า wave A ตรงเนี้ย มันเป็นไปได้ไหมที่มันจะจบชุด correction ตรงนี้ ก็เป็นไปได้นะครับที่ A B C จะจบตรงนี้เพราะดีกรีมันได้ ดีกรีมันได้นะครับ คือความยาวคลื่นมันได้ พอดีกรีมันได้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นนะครับแค่แนวป้องกันนะครับ หนึ่งนะครับสอง ขึ้นสามนะครับลงสี่แล้วเพื่อขึ้นห้า มาจบแถวแถว เจ็ดพันแปดร้อย ถามว่าเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้นะครับ เนี่ยครับ แต่ผมยังมองมุมเดิมนะครับ แล้วทีเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่า ไอ้มันถ้ามันจบตรงนี้แล้วมันขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไป short ตรงนี้โดนลากเนี่ย เราต้องมามองตรงนี้นะครับ จุดนี้คือจุดที่เราจะต้องมอนิเตอร์นะครับ เนี่ยครับแค่นี้เองนะครับ คือจุดนี้เป็นจุดที่เราจะต้องมอนิเตอร์นะครับในกรณีที่มันจะขึ้นขึ้นไปเลยเนี่ยนะครับขึ้นไปมันคือจบ correction ตรงนี้แล้วขึ้นไปจบตรงนี้เลยเนี่ยก็คือว่ามันต้องตรงเนี้ยชุดที่ correction ลงมาเนี่ยมันต้องราคามันต้องขึ้นเหนือตรงนี้ก็คือ เจ็ดพัน เท่าไหร่ เจ็ดพันห้าสิบ เนาะ มันต้องหลุด เจ็ดพันห้าสิบ ขึ้นไปนะครับถ้ามันหลุด เจ็ดพันห้าสิบ ขึ้นไปแสดงว่ามันก็ยืนยันว่า confirm ว่าตรงนี้คือคือเป็นชุด correction ที่จบแล้วแล้วก็ขึ้นไปนะครับแต่ว่ามันจะขึ้นไปไม่สูงก็คือแค่เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เนี่ยครับเนี่ยครับก็คือเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถามว่าตรงนี้เป็นสามได้ไหมได้นะครับเพราะว่า ดูด้วยตามันน่าจะ น่าจะเป็น สาม เอ็กซ์ ที่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสาม ไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อ่ะประมาณหนึ่งร้อย เดี๋ยวนะ เนี่ยครับ ได้นะครับ คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นี่ก็ เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นให้มอนิเตอร์ตรงนี้นะครับในกรณีที่มันขึ้นไปเลยถ้าเรื่องขึ้นไปเลยเนี่ยก็คือให้เหนือตรงนี้นะครับให้เหนือตรงนี้จะเป็นการ confirm ว่า มันจะ ขึ้นไปนะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อจบสี่ก็คือจะจบสี่แค่ตรงนี้นะครับจะขึ้นไปไม่เหนือตรงนี้แน่นอนนะครับ ส่วนกรณีมุมมองเดิมนะครับซึ่งผมก็มั่นใจว่ามันยังจะเป็นมุมมองเดิมนะครับก็มั่นใจว่าตรงนี้มันจะเป็น irregular flat อยู่นะครับ ก็คือนะครับแผนการรองรับของเราก็คือเราต้องมามอนิเตอร์นั่นก็คือไม่ต้องมอนิเตอร์แล้วมอนิเตอร์บ่อยเหลือเกินนะครับก็คือว่าราคาเนี่ยมันต้อง break down ลงมานะครับ ต่ำกว่าเนี่ยครับเส้น อี เอ็ม เอ อ่ายี่สิบเอ็ด ของ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปดูที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย มัน มันขยับลงมานะครับมันขยับลงมาต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ใน หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ยครับ คือก็คือตรงนี้มันเป็น wave หนึ่งแหละแล้วมัน correction ขึ้นไปเป็น wave สองนะครับซึ่งมองจากด้วยตาเนี่ยมันน่าจะเป็น triangle นะครับก็คือ A B C D E นะครับพอจบตรงนี้นะครับ จบ E ตรงนี้มันก็จะลงมา พอมันหลุดลงมาเนี่ยหลุดหลุดปลายคลื่นของคลื่นหนึ่งเนี่ยลงมามันก็เป็นการ confirm นะครับว่า มันจะลงมาที่บล็อก ชมพูด้านล่างนี้นะครับ อันนี้ครับคือเงื่อนไขที่เรา จะต้อง คือต้องมอนิเตอร์ใจเย็นๆรอนะครับก็คือถ้าจะเข้าก็คือรอตรงนี้รอเบรกตรงนี้ลงมาก็ confirm เลยนะครับแต่ถ้ามันขึ้นเราก็คือรอเบรกตรงนี้ก็คือ confirm ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวมาดู อาร์ เอส ไอ นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่สี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่าผม mark ไว้ จะได้วิดีโอมันจะได้ไม่ยาวนะครับจะ พยายามไม่ให้มันเกินสิบนาทีนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อนะครับ อันนี้นะครับ เจ็ดนาทีแล้วนะฮะเดี๋ยวไม่ทันนะคือตรงนี้ครับ confirm ว่ามันจะลงมันต้องเบรกตรงนี้ลงมานะครับถ้ามัน break เส้น trend line ตรงนี้ลงมานะครับฟันธงได้เลยว่ามันจะลงมาที่บล็อกชมพูเนี้ยนะครับ มันก็จะลงมาเป็นเนี่ยขึ้นสามนะครับแล้วก็ขึ้นขึ้นสี่แล้วก็ลงห้านะครับทำ divergence ตรงนี้นะครับ อ่าแปดนาทีแล้วแปดนาทีจะทันไหมนะครับมันจะลงมาอย่างนี้นะครับเป็นสามขึ้นมาสี่ลงห้านะครับทำ divergence ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับก็คือขึ้นไปเส้นเหลืองเนี่ยนะครับ เนี่ยครับผม โอเคนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยคิดว่า เนี่ยครับเป็นมุมมองที่เพื่อนๆต้องรู้เอาไว้นะครับก็คือถ้ามันเบรกตรงนี้ลงมานะครับก็เป็นการ confirm ยืนยันว่ามันจะลงมาเป็นขึ้นสามแล้วขึ้นสี่ลงห้านะครับเป็น divergence ตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อไปจบ wave สี่นะครับผม โอเคมันจะหมดเวลาแล้วเพราะว่าผม ขี้เกียจไปพากย์ทีหลังนะฮะก็ ให้เพื่อนๆนะครับมอนิเตอร์แค่ตรงนี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับแต่ผมยังยืนยันว่า มันจะลงมานะมันจะลงมานะมันจะหลุดลงมาแน่นอน <laughs> เอาเป็นว่ารอนะครับใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าบิตคอยช่วงนี้มันมัน ลังเลอยู่อย่างนี้แหละ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับให้หลุดเบรกตรงนี้ลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยเข้านะครับ ตาม short นะครับ ถ้าเบรกขึ้นมาข้างบนนี้ก็ลองนะครับ target อยู่ตรงนี้นะครับ target ที่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับถ้าขึ้น แต่ถ้าเบรกตรงนี้ลงมาก็ในกล่องนี้ครับผม โอเค ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับที่ติดตาม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ